สวัสดีค่ะ พบกับรายการฮั่วเซ่งเฮง Morning News เช้าวันพุธที่ 23 เมษายน ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงเช้า ปรับตัวขึ้นร้อนแรง แล้วก็ทำ all time high ที่ 3,500 ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเริ่มมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดเมื่อคืน 3,379 ดอลลาร์ลดลง 44 ดอลลาร์หรือว่าลดลง 1.3% นะคะขึ้นมาแรงก็ลงแรงนะคะ ราคาทองคำ ขึ้นจาก 3,000 ดอลลาร์นะคะ 3,000 ดอลลาร์ในวันที่ 14 มีนาคม มาแตะ 3,500 ดอลลาร์เมื่อวานนี้ใช้เวลาเพียง 39 วันเท่านั้นนะคะทำลายสถิติ ตอน 2,500 ดอลลาร์ ขึ้นมาแตะ 3,000 ดอลลาร์ใช้เวลา 210 วันถือว่าเร็วแล้วนะคะเพราะว่า โดยเฉลี่ยที่ผ่านมา ทุกการปรับตัวขึ้น 500 ดอลลาร์เนี่ย ใช้เวลาเฉลี่ย 1,708 วันนะคะ ราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นในอัตราที่เร่งทีเดียว ราคาทองคำปีนี้ให้ผลตอบแทน 30% นะคะมีแรงเทขายเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องปกตินะคะ นอกจากนี้เองนักลงทุนจะ คลายความกังวลเรื่องสงครามการค้าอเมริกาแล้วก็จีนนะคะเพราะว่าสกอตต์เบนเซนนะรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกา ได้กล่าวในงานประชุมนักลงทุนจัดโดย JP Morgan บอกว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ย จะคลี่คลายลงในไม่ช้านะคะถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เจรจาเลยนะคะแล้วก็อาจจะยืดเยื้อก็ตามนะคะแต่ก็ประเมินว่าทั้งสองประเทศเนี่ยก็คงไม่ปล่อยให้สถานการณ์การค้าอย่างเงี้ยนะคะ เกิดขึ้นต่อไปนะคะก็คงต้อง มีการเจรจา แล้วก็มีอาจจะต้องยอมถอยกันบ้างนะคะ เวนเซนมองว่าจีนเนี่ยน่าจะมีการบริโภคมากขึ้นนะคะเศรษฐกิจคงต้องเปลี่ยนแปลงแบบนั้นขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย น่าจะต้องมีการผลิตมากขึ้นนะคะอันนี้สหรัฐอเมริกาทำอย่างนี้อาจจะยากนะคะแต่จีนเนี่ย ถ้ามีการบริโภคมากขึ้น ซึ่งจีนก็ มีนโยบายอย่างนั้นนะคะจะกระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภคเป็นหลัก สำหรับกองทุน SPDR นะคะขายทองคำออกมา 4.59 ตันเมื่อวานนี้นะคะ สำหรับคืนนี้ติดตามตัวเลขดัชนีภาคการผลิตเดือนเมษายนนะคะสหรัฐอเมริกาจะประกาศออกมาตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ 49 นะคะ ดัชนีภาคการบริการเดือนเมษายนตลาดก็คาดการณ์ว่าจะออกมาไม่ดีนะคะลดลงเหลือ 52.8 ยอดขายบ้านใหม่เดือนมีนาคมตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะดีขึ้นเป็น 684,000 ยูนิตนะคะสำคัญคือภาคการบริการเนี่ยถ้าออกมาตัวเลขไม่ดีเนี่ย เงินดอลลาร์ที่เมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้นแล้วกดดันราคาทองคำก็อาจจะกลับมาอ่อนค่าลงได้นะคะ แล้วก็คืนนี้จะมีการเปิดเผยรายงาน Beige Book นะคะเป็นรายงานสภาวะเศรษฐกิจของเฟด 12 เขตช่วงตีหนึ่งนะคะเปิดเผยก่อนประชุมเฟด 2 สัปดาห์นะคะที่ผ่านมาเปิดเผยไม่ค่อยมีผลกับราคาทองคำ แนวโน้มราคาทองคำนะคะก็ถ้าเป็นช่วงวันนี้มองว่าอาจจะฟื้นตัวขึ้นนะคะหลังจาก ลงไปทดสอบแนวรับประมาณ 3,315 ดอลลาร์นะคะเราก็ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแต่มองว่าอาจจะยังติดแนวต้านประมาณ 3,375 ดอลลาร์นะคะระวังว่าราคาทองคำอยู่ในโหมดของการปรับฐานนะคะก็ ปรับฐานลงมาก็ยังเชื่อว่ายังจะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ แนวรับ 3,315 ดอลลาร์ 3,280 ดอลลาร์นะคะแนวต้าน 3,375 ดอลลาร์นะคะเผื่อทะลุขึ้นไปได้ 3,420 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง 36 ครั้งนะคะขายออกช่วงเย็น 54,450 บาท เพิ่มขึ้น 1,250 บาทนะคะแนวรับ 53,000 บาทถ้วน 52,650 บาทแนวต้าน 53,600 บาท 54,100 บาทนะคะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะครับลงทุนระยะยาวยังอยากแนะนำให้ถือต่อไปครับถามว่าโอกาสกลับไปที่ 3,500 ดอลลาร์มีไหมก็ยังมีโอกาสลุ้นอยู่นะครับ สำหรับนักลงทุนที่อยากเข้าซื้อนะคะ ก็อาจจะค่อยๆทยอยเก็บนะคะ 3,315 ดอลลาร์ ถ้าจะเป็นการเก็งกำไรระยะสั้นเราก็จะขายออกไป นะคะระยะสั้นก็น่าสนใจแต่ถ้าเป็นการลงทุนระยะยาวอยากรอราคาต่ำกว่านี้นะครับ ก็ค่อยๆทยอยเก็บ 3,315 ดอลลาร์แล้วที่ว่าจุดเข้าซื้อที่น่าสนใจก็คือ 3,250 ดอลลาร์ค่ะ โกลด์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ 3,315 ดอลลาร์ ตัดขาดทุน 3,280 ดอลลาร์ โกลด์ฟิวเจอร์ซื้อ 3,345 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,310 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทอ่อนค่า30สตางค์นะคะ33บาท34สตางค์ ก็เช้านี้อาจจะเห็นอ่อนค่าลงต่อเนื่องนะคะแต่คิดว่า ขึ้นไปแตะ33บาท80สตางค์เนี่ย ก็แนวโน้มอาจจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะสัปดาห์นี้โดยรวมยังมองว่าเงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้น แนวรับ33บาท5สตางค์ แล้วก็32บาท80สตางค์นะคะให้เท่ากับเมื่อวานนี้ส่วนแนวต้านนะคะ33บาท60สตางค์นะคะแล้วก็แนวต้านสำคัญ33บาท80สตางค์นะคะ USD Future นะคะ อาจจะ trading ตามกรอบ34บาท95สตางค์นะคะถึงประมาณ33บาท50สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ